ปูกราบนมัสการป
ฮัลโหล
ู
กราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหลมีเสียงพัดลมเข้าโทรศัพท์บ่เดี๋ยวสิปิดพัดลมอีกครับ
กะ
ค่ะ
เสียงชัดอยู่ดิเหรอปู
อืมย่านมันดังปุ๊บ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 มันสิฟังบ่รู้เรื่อง
ปูมีมีตัวละพันบ่ปูงวดนี่
รัฐบาลไทยปู
หือ
รัฐบาลไทยเด้อ
คลิปนี้ ต่องวด
เอ่อ รัฐบาลไทยสองตัวล่างมาหันว่ามันมาถูกทางหลักถูกปองบ่แม่น
ครับ
กล้าเว้าเนาะสองตัวตรงพะนะ
ครับ
เอ้ามันก็ก็กล้าแล้วเนาะผลบ่ทันประกาศมันก็กล้าอยู่คือเก่าเด้
กล้าแล้วข้าน้อยก็กล้าคือกัน
แต่ว่าพอก็มารู้ว่า ทุกอย่างมันก็ต้องแลกมาด้วยความผิดพลาดอันบ่ผิดพลาดมันก็สิบ่ฉลาดขึ้นนะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
เอ้านักวิทยาศาสตร์คนใดทดลองแล้วได้ผลทีเดียวนี่แม่นบ่
โอ้ยบ่มีแล้วปูปู
เออ
ผิดผิดถึกถึก
ขึ้น อืม ขึ้นคำว่านักวิทยาศาสตร์นำเหนือแล้วเนี่ย ผิดพลาดบุคคลที่เคยผิดพลาดทั้งนั้นคือกันครับปู่ก็คือกัน
ครับ
คันงวดว่างหันบ่ระบุบ่ระบุ เอ่อ เป็นหลักสิบหลักหน่วยคันเอามาวิ่งจับคู่มันก็มีตัวถูกอยู่ <laughs>
ครับ
เก้าเก้าหนึ่งอะแม่นบ่อันนี้ไปไประบุตำแหน่งว่าเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะอันนี้ยอมรับว่าประมาท
บ่ต้อง บ่ต้องระบุดอกโวบาทนี่
ประมาท อ่าบ่ระบุแล้วบัดนี้
ค่ะ บนล่างไปเลย
ปล่อยเป็นบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะบ่บ่ต้องแยกบนล่างจังสินะค่ะปู
อือๆเป็นสองตัวบนล่างเด้อ
ค่ะ
อืม เด่นแปดกับเก้า
เด่นแปดกับเก้า
เขียนตามผู้ตามนั้นนะ
อ่าเด่นแปดกับเก้า
อ่าเด่นแปดกับเก้า
บัดนี้เลขติดเด้อสองสามสี่
สองสามสี่อันสามตัวมาตัวนี่ปะปู
แม่น
สามตัวมาตัวมาสองตัววันวังหันมาสองตัวเนาะปู
มามังหันมันสี่ห้าเก้าแม่นบ่
บ่แม่น
เออนะ
แม่นบ่งวดวังหันมีหยังบ่แม่นมีหนึ่งนำบ่ปู
จักลืมแล้ว
เริ่มเริ่ม
โอ้บางหันมันเป็นอันนั้นอันนั้นมันบ่ได้บอกว่าสามตัวมาตัวมันบอกเป็นหลักสิบหลักหน่วย
เก้าหนึ่งบ่แม่นบ่ปู
ครับผม
จ้า
อืมหลักสิบมันมีเจ้าของไปฟันธงเป็นหลักสิบกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะ
แม่นจ้ะมันเก้าหนึ่งพุ่นน่ะ
เออคันมันจับไอ้วิ่งคู่มันก็มีตัวเขาแล้วล่ะ อันยอมรับว่าใช้วิธีผิดซื่อๆดอกว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
ตัวเลขมันมีถ้าวิ่งจับคู่มันก็มีตัวเขา แต่ว่าผู้ใส่วิธีผิดซื่อๆมันก็เลยบ่ถือนั่นล่ะเอาเด่นแปดกับเก้าแล้วเนาะสองสามสี่เป็นตัวมาจับคู่
ค่ะ
เก้าสอง
จับคู่เก้าสอง
อืม
เก้าสอง
เก้าเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าแปด
เก้าแปด
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
อ่านี่ละเน้นไปที่แปดสอง
แปดสอง
เก้าสอง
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 กับเก้าสี่นะสามคู่
เก้าสี่
เก้าสี่
มันเลขหกคู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมนั่นละบัดนี้เอ่อพอให้ห้างงหม่องใดบ่ตอนจับคู่คือบ่มีเก้าสามงงบ่
ครับ
แมน
แม่นบ่ละแม่นรัดแม่นนี่
บ่มาน้ำกันบ่มาน้ำกันสามกับเก้าบ่มาน้ำกันงวดนี้
จ้ะ
ถูกต้อง
บ่
ครับ
อืม
สูตรห้ามซื้อ
สูตรห้ามซื้อ
สูตรห้ามซื้อเลขห้ามซื้อ
จ้ะ
ครับ
เลขบ่มานำกัน โอ้ยเมียเว้ามันเลขบ่มานำกันแหม
ก็บ่ต้องมีให้เว้าดอกปูงวดที่ผ่านมาหากับเก้าบ่มา
ค้านเว้าแหม อืม
ก็หาบ่มาอีหลีมาหนึ่ง
เออ
ครับ
มันเป็นหน่วยสิบเท่านั้นเด้ไม่มาด้วยกันเฉพาะหน่วยสิบบนล่างเท่านั้นเด้
ครับ
แต่ว่าร้อยสิบกับร้อยบนน่ะมาได้ มันมีสิทธิ์มาได้
ครับ
อืม แล้วก็ไอ้รางวัลที่หนึ่งอะเบิดสิทธิ์ถ้าซื้ออ่าสามเก้าเก้าสามพวงไทยสลากกินแบ่งพวงไทย แต่ว่าเลขล่างกับเบิดสิทธิ์คือกันสองตัวล่างนะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าส่วนที่มีสิทธิ์ก็คือสามตัวหน้าสองครั้งสามตัวท้ายสองครั้งรางวัลที่สองสามสี่ห้ามีสิทธิ์อ๋อเก้าสามสามเก้าหามซื้อปัดเทิงไปกลับบนล่างเลขหามซื้อเลขไม่มาด้วยกัน
รางวัลที่สอง มักปานใดก็บ่ให้ซื้อบ่ปู
โอ้ย มันสิดังมาจากใดกะซ้ำดูตัวดูแล้วงวดก่อนก็เก้าหามันก็บ่มางวดใดมันก็บ่มา
ครับ
ถูกด่าอยู่บ่เซากัน สูตรบ่มานำกันไปตรงกับเลขที่เขามักเขาซื้อแล้วอะ
<laughs>
ด่าอยู่บ่เซา
ก็สมพบว่าอาจารย์ทุกสำนักเนาะแล้วว่าอืมจักรับจักล็อกว่าหาบ่มาอีหลีละหาเนาะปู่งวดที่ผ่านมา
อ่าอ่ามันบ่มานำกันกับเก่าจังว่าส
ครับ
มันมันย้ำสองเที่ยเด้ว่าหั่น
อืม
งวดก่อนเก้าหาดังบ่หั่นไปฟ้าเปิด
ฮะ ครับ
อ่า กองฉลากไม่มีเลขดับ มันก็แม่นอยู่ซื้อรถจ้อคันบ่เสียก็มันก็บ่มาอีหลีแต่ล่ะ
บ่มาอีหลีเนาะอย่าเลื่อนคู่แม่นบ่ปู
อืมสิว่าจั่งใดความมั่นใจเป็นของเราเนาะไผเว้าจั่งใดเราก็มั่นใจของเราเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นทุกคนก็มีสิทธิ์มั่นใจในตัวเอง
ครับ ตัวใดสี่ตัวละพันปูมือนี่งวดนี่มือล่างบ่
เมื่อกี้เมื่อเอ่อเมื่อกี้วงตัวใดไป82แม่นบ่
แปดสองเก้าสองเก้าสี่
แปด สามคู่นี่ล่ะตัวละพัน
สามชุดตัวละพัน
เออ
บนล่างเลยเนาะปู
เป็นเทิงบนล่าง
บ่ได้หนักทางไหน
บ่มีแยกล่างมันบ่ปูงวดนี่
บ่แล้ว
แค่นี้เลย
ที่จริงว่าจะแยก ที่จริงว่าจะแยกให้เอาเป็นล่างอย่างเดียวได้เห็นไหม
แต่ว่าเอาจังซี่ก็ได้หนักล่าง
ครับ
เน้นล่างกันบน
หรือสิลองเลขสามตัวลองเบิ่งจังหวัดบ่พอให้ห้า
ก็ใส่ก็ได้จักจักคู่หรอปู
คันสั้น ชุดนี้ล่างอย่างเดียว
บ่
อะตามนี้
เอา
เอาตามนี้เว้าเราบ่คืนคำ
คะนิ่งล่างเนาะเพราะว่าสูตรนี้มันสูตรล่างแม่นบ่ปู
แม่นที่จริงปู่ว่าสิปล่อยล่างอย่างเดียวหมู่เจ้าเว้าที่แรกเพราะว่าตอนเปิดรายการว่าเอาทั้งบนทั้งล่างโลดว่าซั่นปู่ก็ปู่ก็เลยค่อยตามไป
เออเอาแล้วแต่ปูเด้ล่างอย่างเดียว
พักหนึ่งเสียเด้
กลับบ่บาดนี่ปู
แม่น โอ้ยก็ต้องกลับแล้วเนาะ
อื ม
ล่างอย่างเดียวตัวละพัน <laughs> ปูสิกล้าบอกบ่บุ้งตัวละพันงวดนี้
กล้าคือเก่ากล้าคือเก่าคันบ่มีเงินเอามาให้ยืมแหน่
<laughs>
บ่เรื่องยืมเงินมึงย้านก็โควิดพู้นเด้อติ
อ่ะ
อ่าได้เลขแม่นมาแต่ว่าหากใช้วิธีผิด
สูตร
แต่ว่าตกตัวเองก็คิดว่าสิกันมาคักแล้วก็เลยมากล้า สามารถเว้าว่าเป็นหลักสิบหลักหน่วยสองตัวตรง แล้วก็เป็นคนแรกที่เว้าว่าหั่นเออนี่ยอมรับอยู่ดอกผลประกาศมาก็ว่าเออเอายอมรับว่าจับคู่บ่เข้าเนาะอืมแต่ว่าคันคันเอามาวินมันก็มีตัวถือพึ่งมาคิดได้ตอนผลมันผลประกาศ มันก็เลยเป็นที่มานี่ล่ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียวนี่ล่ะมันอยู่ในนี่ล่ะ
ล่างอย่างเดียว
อืม
ล่างอย่างเดียว กลับด้วย ไปแล้วต้องกลับ
กลับตัว
แต่ว่าระหว่างสองสามสี่นี่ เด่นตัวใดค่ะปู
ทั้งสามไหมตัดบ่ได้ไหม
เลขติด เลข เลขติดเนี่ย
ติดติดเหมือนเบิ่งตลอดใส่แปดสองเก้าสองสี่
อืม
อืม
เก้าสี่เก้าแปดสามแปดสี่มาหมด
ทั้งสาม
อืมทั้งสามตัว
ปฏิเสธบ่ได้
สองตัวก็มาหมด เอ้า เป็นตะมันใจอยู่ตัวละปูงวดนี้ไหม
อืม ปฏิเสธบ่ได้ เอาไปเบิดทั้งสาม
คันเลขมาแปดกับบ่รอด เลขมาเก้ากับบ่รอด
บ่รอด
ครับ
ติดแปดติดเก้าตัวประกบมันก็สองสามสี่นี่นะ
ครับเอาแล้วมื้อนี้ทวนตัวเลขให้ปูฟัง
อ่ะ ปู่ซุ่มเงียบรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดเด่น
ล่าง
นะคะล่างอย่างเดียว อืม เด่นแปดกับเก้าเลขติดสองสามสี่จับคู่เก้าสองเก้าสี่เก้าแปดแปดสองแปดสามแปดสี่ขีดเส้นใต้เก้าสองเก้าสี่แปดสองค่ะปู
อืมอืมแม่นแม่น
อืม
สามคู่นี่
พัน
ตัวละเท่าไหร่ปู
อุ้ยคันคันเว้าตั้งแต่นั้นของปู่นะ
ครับ
ก็สิว่าเนาะผู้ที่คิดต่างก็เป็นสิมีเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
จึงแม่นถูกหลายเนาะงวดมันผ่านมาถูกจักบาทก็สิว่าเนาะ
<laughs>
มันก็ซ้ำแล้วเงินในกระเป๋าข่อยตัวโลดก็
อืม
พอได้
เอาก็เป็นนั้นว่า
ก็มีมีมีเท่าใดก็มั่นใจเท่านั้นนั่นล่ะของ
ครับ
ค่ะ
เจ้าของเนาะคันบ่มั่นใจสิมามีเฮ็ดหยังเนาะ
มั่นใจสุด
อันนั้นก็เป็นความเบ้าความมั่นใจซื่อๆดอกเนาะปูเนาะสิซื้อเท่าใดก็สุด
แม่นอย่าไปถือเป็น อย่าไปถือเป็นมีอารมณ์โกรธเคืองอิหยังในคำเว้าคำจามันใจเพิ่นใจโตดอก
ๆครับ
ซื้อตามเงินในกระเป๋าของเฮาอย่าไปให้ได้เป็นหนี้
แม่น
อ่า มีสิบบาทก็ซื้อห้าบาทจงไว้น้ำแน่จักห้าบาท
อืม
จังสีเนาะปูเนาะซื้อหมดมันสิเป็นทุกข์
แม่น
อ่ะปูทะ
ก็ที่ว่า
ถ่ายคลิปแล้วค่ะปู
ทางคลิปนี้แก้มืองวดว่างหันผิดพลาดไป
ค่ะ
ยอมรับผิดนั่นล่ะอ่ายอมรับยอมรับว่าบ่เลขบ่เข้าตามที่เว้าไว้นั่นล่ะอ่า
ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดเนาะปู
งวด เว้าเรื่องจริงมันก็มันเว้าเรื่องจริงปฏิเสธบ่ได้ดอกทั้งผิดและถูกหั้นนะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะตามนี้ล่ะงวดที่มาก็มีแบบนี้ล่ะมาให้ส่วนสามตัวบนต้องรอใกล้ๆมือเลขออกจักหน่อย
ครับผม
เรื่องสามตัวบนนั่นที่ว่าเฝ้าทดลองรอเบิ่งผลประกาศก่อนว่าณเดี๋ยวนี้สูตรเป็นปึกหนึ่งพุ่นน่ะว่ามันสิมาสูตรใดตัวใดสิเข้าสิตก
ครับ
ก็ได้คำนวณส่งหลังบ้านให้พ่อเฮฮาเบิ่งอยู่นั่นเด้
ครับ
อันละก็ที่ว่าสามนี้งวดนี้สามตัวบนที่มีมาให้พิจารณาอยู่
ครับ
แม่นบ่พ่อเฮฮา
ครับผม
เห็นเราตก เห็นเราตกใจบ่ ว่า
ฮะ
เว้านี่ก็สิถูกด่าอยู่หม้องนี้ก็บ่เอาละ
ครับ
แต่เบิ่งเอาเนาะมันสิได้มาตัวใดเนาะสามตัวตรงหรือตัวเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
เอ่อนำไปพิจารณาเบิ่งซื้อลอตเตอรี่ท่านก็ไปซื้อ อันบ่มักเลขจับคู่ของอาตมาบ่มักเลขวิ่งเลขเด่นก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไปนั่นล่ะ อืม เนาะ
ครับผม
แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนเก้าสามสามเก้าถ้าขึ้นอยากซื้อสองตัวล่างสองตัวบนอย่าซื้อกันบ่ว่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็มีให้ทุนเนาะ
ครับผม
เอาไปเอามามันสิข้างเอิ้งเติ้งลงบ่เป็นยังเว้าบ่ค่อยเก่งอยู่
ครับผม <laughs>
เออเก้าสามสามเก้าไผซื้อรับกินมีเท่านี้ล่ะเอาเจริญพร
กราบนมัสการปู่